เริ่มต้นในการคุยสนุกปลุกยามเช้าในวันนี้นะครับเริ่มด้วยตัวเลขมงคลวันนี้เป็นวันที่1มกราคม 2568 คนจีนเขาเรียกว่าเลข168 168เนี่ยคนจีนมีความเชื่อว่าเป็นเลขลกฮกซิ่ว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นคนฮ่องกงเนี่ยเขาจะออกเสียงว่ายัดโลปาดยัดโลปาดแปลว่ารวยทางเดียว
รวยอย่างเดียวรวยเท่านั้น
เพราะฉะนั้นมหาเศรษฐีชาวฮ่องกงหรือแม้กระทั่งในประเทศไทยตอนนี้ก็ใช้เลข168กันเยอะเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเลขทะเบียนรถที่แพงด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอต้อนรับเข้าสู่ศักราชใหม่ในปี
ค่ะ
168 ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีฮกลกซิ่วก็คือวาสนากลับมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับผมและนอกเหนือจากนี้พี่แป๊ะพี่หยกไหนๆก็ไหนๆเข้าปีใหม่แล้วแน่นอนวันนี้เป็นวันแห่งความหวังก็ยังมีอีกหลายคนที่เดินทางแล้วหวังว่าไปทำบุญด้วยไปปีใหม่ด้วย
ครับ
ค่ะ
จะมีเรื่องเฮงๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขานั่นเองนะครับวันนี้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมแล้วเราไปกันที่แรกกันเลยแล้วกันนะครับที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมได้มีประชาชนเดินทางนะครับไปร่วมงานนิทรรศการแม่ตะเคียน
ค่ะ
นี่เป็นแหล่งรวมแม่ตะเคียนหนึ่งเดียวในโลกครับผมโอ้โหคนไปกันมากมายเลยนะครับเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมานะผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปสังเกตการณ์ณโครงการมหัศจรรย์แม่ตะเคียนนครานะครับผมอยู่ที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับพบนักท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็ชาวบ้านร่วมเดินทางเนี่ยมาเที่ยวชมนะฮะกราบไหว้บูชา ซากไม้เรือแม่ตะเคียนโบราณนะครับแล้วก็ท่อนตะเคียนกว่า 1,000 ท่อนพี่หยก
ค่ะ
เยอะมากบางรายบอกก็รู้นะรู้งานด้วยมาไหว้แม่ตะเคียนต้องพกอะไรไปครับพี่หยก
แป้ง
แป้ง
ค่ะโอ้
ธูป ไปขอโชคลาภครับผู้สื่อข่าวไม่รอช้าไปสอบถามคุณลำจวนบุญปานอายุ 66 ปีเป็นชาวกทมนะครับเขาบอกว่าได้เห็นจากข่าวโทรทัศน์จึงให้ลูกหลานพามาที่นี่นะฮะเมื่อมาถึงได้เห็นแม่ตะเคียนจำนวนมากเขาบอกว่าไม่มีที่ไหนเลยที่เป็นแบบนี้นะครับเป็นอัศจรรย์ของโลกจริงๆเชื่อว่าขออะไรไปแม่ตะเคียนจะช่วยเหลือเราโดยเฉพาะเรื่องเจ็บป่วยการงานของลูกหลานต่อมานะครับก็นางลำจวนได้จุดธูปเลขครับอธิษฐานสาธุสาธุ วันที่ 2 มกราคม 68 นี้ขอให้ลูกโชคดีจะนำเงินมาบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็บำรุงที่นี่ด้วย เรามาดูกันฮะว่าคุณลำจวนอายุ 66 ปีได้เลขอะไรครับ รวยๆขอให้ลูกโชคดีนี่ ลางๆหน่อยแต่ก็ชัดเจนนะครับผม จากนั้นผู้สื่อข่าวเราก็ได้ไปสอบถามคุณยุพินนะฮะอายุ 61 ปีเป็นข้าราชการบำนาญครับเธอก็เดินทางมาที่นี่เหมือนกันฮะมาจากจังหวัดราชบุรีโดยมีชาวบ้านบอกว่าที่นี่แม่ตะเคียนศักดิ์สิทธิ์มากก็เลยขับรถมาเห็นป้ายน่าสนใจจึงเดินเข้ามากราบไหว้ขอพรขออะไรรู้ไหมฮะขอให้ถูกหวยถ้าถูกนะจะกลับมาที่นี่อีกแล้วก็จุดเลขธูปครับตอนนี้ก็สวดเลยนะฮะแม่จ๋าช่วยลูกด้วย ขอให้วันที่2นี้เป็นวันที่หนูโชคดีแล้วก็จุดธูปครับได้เลขนี้ครับ นี่นะฮะจากปรากฏการณ์ตรงนี้นะฮะได้เลขอะไรครับ
โอ้โห มัน จางอะ
จางสองเลขเลยนะต้องตีเอาเองนะครับผม
ต้องตีความหน่อยอืมค่ะ
แล้วในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโครงการมหัศจรรย์ตะเคียนนครานะฮะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมแล้วก็มากราบไหว้ขอพรกันจำนวนมากครับมีคนกลับมาแก้บนโดยนำข้าวสารดอกไม้แล้วก็จุดประทัดถวายแก้บนหลายคนบอกว่าต่างโชคดีจากการมาอธิษฐานกับแม่เรือตะเคียนโบราณนี้นะครับผมแล้วก็ข้าวสารที่นำมาถวายนะครับก็จะนำไปบริจาคนะฮะให้กับผู้ยากไร้ต่อไปครับนี่ก็คือปรากฏการณ์ช่วงปีใหม่ครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดนครนายกมีคุณครูสาวคนหนึ่ง
ครับ
ไปเข้าห้องน้ำ
เจออะไรฮะ
ไปเจอขี้เกียจมันขี่กัน
ขี้เกียจ
ขี้เกียจขี้
กิ้งก่า
อุ้ย
จิ้งจก
โอ
จิ้งจกอ๋ออ๋อขอ้โทษขอโทษขอโทษ
ไปเจอจิ้งจกมันขี่กัน
ทำอะไรอยู่นะ ขี่ทำไมฮะ
มันกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
โอ้
ครูสาวท่านนี้ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือเนี่ย มาถ่ายคลิปไว้
ตกลงครูไม่หายจิ้งจก
ไม่ตกลงคุณไม่เข้าห้องน้ำแล้ว
นะครับมันก็เลยเป็นข่าวที่จะเล่าให้ฟังนี่แหละ มันก็เป็นธรรมชาติของจิ้งจกหรือขี้เกียจนี่แหละ
ครับ แปลว่าเราผิดธรรมชาติเพราะเราไปแอบถ่ายเขา
อันนี้ไกลๆไกลๆก่อน ใช่ นี่นะครับนี่คือภาพของจิ้งจกสองตัวพันเป็นเกลียวเหมือนตัวเดียว
นี
เนี่ยเกาะอยู่
่
ตีนี่มันเหนียวมาก
โอ้โห
ขนาดตัวข้างบนนี่เกาะทั้งตัวนะไอตัวข้างล่างยาวขาเนี่ยเกาะพื้นไว้
โอ้โห
เหนียวมากเลยดู
โอ้โห
โอ้โ
ตรงไหนเป็นตรงไหน
ค่ะ
ห
ไม่รู้ล่ะ
นั่น
แต่มันพลวันพลเกกันอยู่แบบนี้อยู่ที่ข้างๆห้องน้ำเนี่ยครู
แต่มีตรงเดียวนะพี่แป๊ะขยับอยู่
ตรงไหนอะ
ตรงนั้นอะ
ขา
หาง
หาง หางมันพันกันอยู่นะครูสาวนะฮะที่ชื่อว่าคุณครูปพิชยาเนินใหม่ หรือครูฟิล์ม เธอก็เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนวัดอุดมธานีอยู่ที่นครนายกเธอก็ถ่ายไว้นี่เห็นไหม นะฮะนี่ไปถ่ายไว้ นะครับบอกว่าเป็นภาพที่คุณครูไม่เคยเห็นเลยว่าอย่างนั้นก็เลยถ่ายไว้เฉยๆนี่แหละ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งบ้านเลขที่ 117/4 หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านใหญ่นครนายก ครูฟิล์มเนี่ยบอกว่าไม่เคยเห็นภาพจิ้งจกขี่กันมาก่อน
เออ
ไม่เคยเห็นเลยเกิดมานะครับก็เลยถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดูหลายคนก็ทักว่า จิ้งจกน่าจะมาให้โชคนะ
ครับ
นี่นะครับก็เลยเอาเลขที่บ้านเนี้ย
อ่า
นะครับเอาไว้ในใจก่อนแล้วก็ทะเบียนรถนะทะเบียนรถคันหนึ่ง นะครับที่อยู่ในบ้านเนี่ย น่าจะเอาไปเสี่ยงโชคดูว่าอย่างนั้น นี่คันนี้หมาไม่เกี่ยวนะครับหมาเดินมาไม่เกี่ยว
ครับ <laughs>
เกี่ยวแต่จิ้งจกงานนี้
เออ
แต่ว่าหมาขอมีซีนเล็กน้อย
เออ
ในบ้านหลังนี้ครับ
สีสันนะสีสันช่วงปีใหม่นะครับผม
โอ้จะเป็นหมาเยอะจังเลยบ้านหลังนี้
เขาอาจจะรักสุนัข
คุณหยกจ้องอะไร
นะครับ
รถข่าว
นั่นไงเอาอีกแล้วพี่โยก
เมื่อกี้เป็นรถข่าวใช่ไหม
เอาอีกแล้วทำคุณผู้ชมไขว้เขวอีกแล้ว
ค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดชัยภูมิกันครับมีพิธีเบิกเนตรใหญ่นะฮะแล้วก็มีสาธุชนเนี่ยไปร่วมกันมากมายแล้วก็หวังว่าจะโชคดีในงวดนี้นะครับผมภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นบรรยากาศอยู่ที่วัดใหญ่หนองบัวระเหวนะครับผมอยู่ที่
วรเวครับ
หนองบัวระเหว
หนองบัวระเว ครับ
จังหวัดชัยภูมินะฮะมีพุทธศาสนิกชนนะฮะร่วมพิธีเบิกเนตรแล้วก็สมโภชพระใหญ่หลวงพ่อโสธรพระพุทธชินราชหลวงพ่อโตที่จัดสร้างขึ้นนะฮะมีผู้จิตศรัทธาเนี่ยสร้างถวายกว่า3 ล้านบาทนะครับซึ่งภายในเนี่ยมีพระเกจิชื่อดังของจังหวัดได้เข้าร่วมพิธีด้วยนะครับหลังจากเสร็จพิธีครับชาวบ้านได้ต่างพากันหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายเลขเด็ดจากธูปมงคลแล้วก็ขันน้ำมนต์นะในพิธีในครั้งนี้นะครับผมได้ตัวเลขดังต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมลองดูเลขธูปกับเลขขันน้ำมนต์นะฮะ เขาบอกว่าชัดมากนี่ดูคุณป้ายิ้มใหญ่เลยนี่ทุกคนยิ้มใหญ่เลยเลขนี้เป็นของฉันนะฮะครับผมและแน่นอนครับหลังจากเห็นธูปตัวเลขกับเลขในอ่างน้ำมนต์แล้วไปตามแผงลอตเตอรี่รอบๆวัดนะเกลี้ยงเดียวหมด
ค่ะ
ขายหมดเลยนะฮะเขาบอกว่าเลขที่ผ่านจากการทำพิธีเนี่ยนะฮะหลายคนเชื่อว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีคนได้เลขจากที่นี่ในพิธีนี้เหมือนกันก็โชคดีนะฮะก็เลยปีนี้เลยไม่พลาดครับมาเข้าร่วมพิธีแล้วก็มาหาเลขมงคลด้วยเพื่อหวังว่าโชคดีเช่นเดียวกันครับนี่ดูผู้หญิงคนนี้น่ารักจังโชว์ใหญ่เลย
ค่ะ แล้วถือสับปะรดไว้ด้วยน่าจะเป็นสับปะรดที่เพิ่งไหว้มาสับปะรดมงคล
สับปะรดนี่คนจีนก็เรียกอ่างไล่นะสับปะรดหมายถึงธุรกิจการค้าเพราะฉะนั้นเลขธุรกิจการค้าก็จะเป็นเลข8
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ครับ
ไปต่อที่คลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะเขาไปดูหางประทัดในพิธีทำบุญปล่อยเรือนะคะ
ครับ
ก็ไปดูได้อะไรมาจะได้มาลองลุ้นดูช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะชาวบ้านเขาจัดพิธี ทำบุญปล่อยเรือสืบชะตาไหว้ขอขมาพระแม่คงคาปล่อยเรือสะเดาะเคราะห์นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่บริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหมู่ที่7บ้านสวนมะพร้าวตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด โครงการนี้เขาจัดมา 20 กว่าปีแล้วนะคะก็เป็นประเพณีดั้งเดิมที่จะทำกันช่วงก่อนวันขึ้นปีใหม่ตามความเชื่อว่าจะปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกไปจากตัวเองและหมู่บ้านสร้างความสงบร่มเย็นนะคะชาวบ้านเขาจะรวมตัวกันสร้างเรือตกแต่งเรือทำพิธีสวดเรือแล้วก็ลอยเรือในวันที่31ธันวาคมของทุกปีการตกแต่งก็จะใช้สีสันสวยงามนะนี่มีลักษณะแบบแห่กันไปด้วยนะคะแบบนี้มีนิมนต์พระสงฆ์วัดคลองใหญ่สวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลและหลังจากนั้นก็จุดประทัดค่ะ หางประทัดนั่นคือเป้าหมายนะคะหลังจากปุ้ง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 เสร็จแล้วปุ๊บหางประทัดที่ได้มา คือ
คือ ไม่ระเบิดฮะ
ไปไม่ถึงข้างบนนี่ค่ะแต่หางประทัดได้มาตามนี้นะคะ
นี่ไง ครับผมพี่หยกฮะพี่แป๊ะฮะในช่วง
ค่ะ
ครับ
ปีใหม่หรือในช่วงเทศกาลเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้นะวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราได้เห็นถึงรากเหง้าที่มีสืบต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับอยากให้ช่วยกันอนุรักษ์แบบนี้ไว้นะฮะถือว่าเป็นสีสันและก็เป็นบรรยากาศที่ดีด้วยแต่ข่าวต่อไปนี้สิเดี๋ยวต้องถามความรู้จากพี่แป๊ะโดยตรงเลยนะเพราะว่าชาวจังหวัดระยองเนี่ยเขาคือฮากันมากเลยนะมีต้นมะรุมครับที่ถูกตัดไปแล้วปรากฏว่าต้นเนี้ยยางเขาออกมาเป็นสีแดงเป็นเหมือนเลือดเขาก็เลยเชื่อว่าบางคนบอกนี่ไงนี่ไงพี่แป๊ะเขาเลยบอกว่ามาให้โชคหรือเปล่า
อืม นะ นี่เหรอ เหรอ
เลยหลายคนสงสัยต้นมะรุมเนี่ยถ้าตัดแล้วมันจะออกยางเป็นสีแดงแบบนี้ไหม
อืม โอ้ก็ถูกตัดก็เลือดทะลักสิครับ
จริงเหรอ จริงทุกต้นมะรุมเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
คือมันอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละคือเวลาเขาคือมันเป็นธรรมชาตินะ
ครับ
เวลาต้นไม้ถูกตัดเนี่ยนะครับเขาก็จะมีหยดน้ำ ที่อยู่ในลำต้นเนี่ยนะครับก็ไหลออกมาแบบนี้ส่วนจะเป็นสีไหนอย่างไรเนี่ยมันก็สุดแท้แต่ ไม่ใช่เลือดไม่ใช่อะไรหรอก
อ๋อเป็นยางไม้นั่นเองนะครับผม
นะครับเป็นยางไม้เป็นน้ำอยู่ในต้นไม้นั่นแหละแต่ว่าแล้วแต่คนเชื่อ
นะ ครับ ใช่ครับเหตุการณ์นี้อยู่ที่ถนนในชุมชนตลาดมาตาพุทธนะครับอยู่ที่เทศบาลเมืองมาตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับชาวบ้านต่างสะดุดตานะครับเมื่อมีชาวบ้านยืนมุงดูต้นมะรุมที่โดนตัดออกไปนะครับแต่มียางไหลออกมาเป็นสีแดงก็เลยแปลกใจครับมีชาวบ้านเนี่ยเอาชาไทยเมื่อกี้หลายคนคงสงสัยเอ๊ะทำไมมีชาไปแขวนอยู่นะฮะเอาชาไทยมาแขวนที่ต้นมะรุมด้วยจนหลายคนเนี่ยเชื่อกันว่าเอามาถวายเจ้าแม่เพื่อปลอบใจที่เลือดไหลโถ
ครับ
คิดแทนเจ้าแม่อีกเจ้าแม่โดนตัดนะเลือดไหลอ๋อให้เจ้าแม่กินชานมทำไมไม่ซื้อพัตเตอร์ยา
อืม โอ้โห
นะฮะ ด้านผู้ใช้รถนะที่ผ่านไปผ่านมานะครับต่างพากันส่องเลขเด็ดหนึ่งในชาวบ้านนะยังแจ้งว่าที่แน่ๆไม่ต้องไปตีเลขอะไรเลยครับก็ป้ายโฆษณาเนี่ยป้ายโฆษณาที่ติดอยู่ที่ต้นเนี่ยนะชัดอยู่แล้วไม่ต้องไปส่องไม่ต้องไปขูดไม่ต้องไปโรยแป้งป้ายนี้แหละ นำโชคแน่นอน คุณพี่ที่เอาชาเย็นไปถวายเนี่ยถ้าอยากจะช่วยแม่ตะเคียนนะนอกจากโดนตัดและบาดเจ็บนะตอนนี้แม่ตะเคียนโดนตะปูตำด้วยเอาป้ายออกก่อนได้ไหมเดี๋ยวแม่เลือดไหลอีกนะฮะอ่ะหลายคนก็บอกว่าไม่ต้องส่องละดูป้ายนี้ละกันนะครับผมอ่ะคุณผู้ชมดูเอาเองนี่ แม่ อะไรก็เป็นเลขได้หมดเนาะ
มัน
ขอให้
โอเค
นี่
มีตัวเลข
เออ
มันได้ เวลามันให้
นะ
เอาไปต่อที่บ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับดูนะครับภาพนี้เขาบอกว่าแม่ค้าสาวถูกวิญญาณแม่ตะเคียนเข้าสิง
อุ้ย
นะครับเอาอีกแล้วนะเนี่ยแม่ค้าถูกวิญญาณแม่ตะเคียนเข้าสิงนะครับขอบคุณที่เอาชุดใหม่ไปให้แม่ตะเคียน้
โอ แปลว่าแม่ตะเคียนดีใจได้ชุด
เอาดู ดีใจดีใจเอาแล้วนะเนี่ยเริ่มแล้วนะครับเกิดขึ้นที่วัดหนองตะแบกอยู่ที่ตำบลตาขันอำเภอบ้านค่ายระยองคุณหมวย
โอ้
แม่ไม่อยากจะเรียกคุณหมวยเลยนะครับนางสาวหมวยอายุ46 ปีนะครับแม่ค้าขายผักอยู่ที่ตลาดแม่แดงจังหวัดระยอง ลงไปนั่งร้องไห้ยกมือไหว้ต่อต้นตะเคียน ที่ชาวบ้านชาวช่องนับถือกราบไหว้ และก็พูดบอกว่าขอบคุณที่ไม่ลืมและก็มาทำตามสัญญานะก่อนที่เธอจะเป็นลมหมดสติไปอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยชาวบ้านตำรวจเนี่ยตำรวจก็ไปด้วยนะนี่จะต้องช่วยกันพยุงนางสาวหมวยนะครับให้มานั่งพักก่อน นางสาวหมวยเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียน แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกให้ไปหาใกล้ๆเนี่ยแล้วเธอก็เดินไปที่ตอไม้เนี่ยตอตะเคียนเนี่ยนะครับจากนั้นก็บอกกับเจ้าแม่ตะเคียนคือตอตะเคียนบอกว่าเดี๋ยวจะนำชุดใหม่มาให้ กระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยไปเข้าฝัน เมื่อไหร่จะเอาชุดใหม่มาให้
อุ้ยทวงด้วยทวงด้วยเอาไปทวงในฝัน
ประมาณนี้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  เธอก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาไปหาซื้อชุด
ครับ
แล้วก็ไปถวายในช่วงปีใหม่นี่แหละ
ครับ
แต่ระหว่างนั้นไม่รู้สึกตัวเลยรู้แต่เพียงว่าเจ้าแม่มาขอบคุณ เจ้าแม่ตะเคียนมาขอบคุณ
ครับ
นะครับที่ทำตามสัญญา
ครับ
ส่วนโชคลาภเจ้าแม่ตะเคียนบอกว่าเมื่อถึงเวลาจะมาเอง
แต่ที่แน่ๆครับคุณผู้ชมที่ชมออนไลน์อยู่ตอนนี้นะมีคำถามเข้ามาพี่แป๊ะทำไมไม่เรียกทำไมไม่เรียกคุณ ทำไมต้องเรียก
คือเรื่องนี้มันมีที่ไปที่มามาก ผมผ่านไปแถวมวกเหล็กเนี่ยนะครับมันมีร้านขายกะหรี่ปั๊บอยู่ร้านหนึ่ง
ครับ
จริงๆ
เอาดีๆนะ
ใช่
กะหรี่ปั๊บแล้ว
ใช่ชื่อว่าร้านคุณหมวย โอ้โหเนี่ยนะ
ค่ะ
ร้านคุณหมวยเนี่ย คือเป็นร้านใหญ่มาก
ครับ
คนไม่ค่อยเข้าเลย
ก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อ
ผมก็เลยสงสัยว่าร้านใหญ่คนไม่เข้า เจ้าตัวก็บอกว่าเป็นเพราะชื่อ
โอ้
เข้าไปปั๊บเวียนหัวตรงนั้น
โอ้
ก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่
โอ้เป็นนางสาวแทน
ทีมงานเราขำทันทีเลย
อันนี้เป็นเรื่องเล่านะเป็นเรื่องเล่าเท็จจริงยังไงไม่ทราบ
ลองแวะไปดูแล้วกัน
ครับ
นะคุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดอุทัยธานีครับผมช่วงปีใหม่นะมีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางไปกราบไหว้แม่ทองขาวนะครับแล้วก็พญานาคนะครับหวังขอพรขอเลขเด็ดจะเป็นเศรษฐีในงวดนี้นั่นเองนะครับผมก็มีชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวนะฮะเข้ากราบไหว้เจ้าแม่ทองขาวแล้วก็องค์พญานาคนะครับที่ดินแดนทิบดีนาคานะครับอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ตำบลหนองไผ่แบนอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
บ้านล่อมอ้ายหมอง
บ้านล่มอ้ายหมองนะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมเพื่อขอรับพรปีใหม่ในปี
ค่ะ
2568 รวมถึงนะบนบานขอพรให้สำเร็จในเรื่องต่างๆและก็ที่ไม่พลาดนะครับก็คือล้วงไหลูกปิงปองเสี่ยงโชคครับผมจากแม่ขาวทองนะฮะต่างได้เลขเด็ดกันไปนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูเลขปิงปองกันเลยนะครับนี่คือบรรยากาศนะฮะที่นักท่องเที่ยวเดินทางไปขอพรกันนะครับกับแม่ทองขาวนะฮะแล้วก็องค์พญานาคนั่นเองนะครับผมได้เลขนี้ครับ ชัดๆเลยนะครับผมและก็เลขนี้ด้วยนะฮะ ส่วนเลขที่ได้จากการขอพรองค์พญานาคแสนสิริจันทราซึ่งเป็นพญานาคที่ให้โชคและได้เลขกันนะฮะก็คือเลขนี้ครับ นี่ คุณยายยิ้มแฉ่งเลยนะครับผมโอ้เลขเยอะไปหมดเลยนะฮะสำหรับเจ้าแม่ขาวทองนะครับผม เป็นที่รู้จักกันดีนะครับมีคนติดตามใน TikTok มีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนนะฮะต่างบอกว่าให้โชคลาภแม่นมากสำหรับดินแดนนาคาธิบดีหรือที่เรียกกันติดปากนะฮะว่าเป็นเมืองแห่งพญานาคนะครับ เป็นของนายจักรินทร์เถนปัญญานะครับผมที่ได้จัดสร้างแล้วก็บวงสรวงอัญเชิญพญานาคทั้ง 5 พระองค์นะฮะเพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้สักการะบูชานะครับจนเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่นั่นเองนะครับผม
ค่ะ
นี่โอ้โหเลขเยอะไปหมดเลยไม่ถูกให้รู้ไป
เอาไปต่อถ้ายังไม่พอนะคะหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะก็หลายคนก็กลับภูมิลำเนากันในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะแล้วเขาก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ภูมิลำเนาของเขานะคะอย่างที่อุทัยเนี่ยเขาไปขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนทองนะคะให้ปีใหม่นี้ร่ำรวยร่ำรวยว่าแบบนี้นะคะที่บ้านหนองมะกอกตำบลหนองนางนวลอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เขาไปสักการะหลวงพ่อตุ้มนะคะที่วิหารวัดหนองมะกอก ขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนทองโบราณด้วยเขาบอกว่าอายุกว่า200ปีแล้วนะเป็นที่พึ่งทางใจของนักเสี่ยงโชคอะค่ะเขาก็มาขอกันอยู่เป็นประจำทุกครั้งที่เดินทางกลับบ้านนะคะแล้วปีก่อนเนี่ยเห็นบอกว่าก็มีได้โชคได้รางวัลไปบ้างนะครั้งนี้ก็มาพร้อมแป้งค่ะ
ครับ
เอามาถูที่ต้นตะเคียนนะคะบางคนก็เห็นแล้วแต่เลยว่าจะเห็นเป็นอะไรก็ว่ากันไปพร้อมกับจุดธูป จุดธูปเลขธูปที่ปรากฏออกมา อันนี้ให้ดูแล้วกันว่าเขาเห็นเป็นอะไร ซึ่งก็ขาวโพลนไปหมด แต่เลขธูปแล้วกันชัดหน่อย
ชัดหน่อย
เอามีเบี่ยงเกือบหลุดเฟรมไปด้วยอ่ะ
ต้องนับก้านธูปด้วยไหมฮะ
โอ้โหแล้วแต่เลยค่ะ
บางคนบอกอุ้ยบางทีมาเราต้องนับให้หมดนะ
ค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับนอกจากงานปีใหม่ที่จะจัดขึ้นแล้วนะครับผมก็ยังมีประเพณีดีๆเกิดขึ้นด้วยนะครับในช่วงส่งท้ายปีนะครับผมอยู่ที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับมีประชาชนมีชาวบ้านนะครับได้ร่วมใจกันนะฮะจัดโต๊ะเลี้ยงผีส่งท้ายปีใหม่
ค่ะ
เพื่อเป็นการนึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองนะครับผมไปที่วัดศรีบุญชุมนะฮะอยู่ที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับมีพระครูประยุทธ์ศิลป์สุนทรนะฮะเจ้าอาวาสวัดศรีบุญชุมนะฮะซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบลศรีถ้อยใช่ไหมพี่หยกศรีถ้อยเนาะพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมนะได้จัดพิธีถวายสังฆทานนะเรียกว่าตาลขันข้าวนะครับเพื่ออุทิศบุญกุศลถวายแก่อดีตเจ้าอาวาสวัดคนก่อนนะฮะแล้วก็รวมถึงบรรพบุรุษประกอบจนญาติมิตรผู้ที่ร่วงลับไปแล้วนะครับผมนะฮะได้ริเริ่มสร้างหรือรวมไปถึงผู้ที่ริเริ่มสร้างวัดศรีบุญชุมนะฮะรวมถึงดวงวิญญาณชาวบ้านที่ได้ล่วงลับไปทุกดวงพร้อมกับอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับในช่วงขึ้นปีใหม่
ค่ะ
2568 นะครับโดยบรรยากาศภายในวัดนั้นชาวบ้านต่างร่วมพิธี นำรูปภาพของผู้วายชนของญาติมิตรตัวเองนะครับมาตั้งโต๊ะพิธีนะฮะพร้อมกับจัดโต๊ะจีนเพื่อเลี้ยงอาหารให้กับดวงวิญญาณผู้ที่ล่วงลับไปแล้วสำหรับพิธีนี้นะครับจะเกิดขึ้นปีละ1ครั้งเท่านั้นนะครับก็คือในช่วงปีใหม่นั่นเองครับหลังจากเลี้ยงอาหารให้กับดวงวิญญาณเสร็จแล้วนะก็ได้มีการจุดประทัดพร้อมกับ ส่องเลขหางประทัดนะเลขตรงนะ
ค่ะ
เพราะวิญญาณเนี่ยเขาเป็นเลข 7ตรงนะ
อืม อืม
47นี่ นะครับผมนะก็ชาวบ้านก็เลยต่างไปเสี่ยงโชคกัน4เนี่ยคนจีนคือซีคือความตาย7คือสิ่งที่มองไม่เห็นมันก็เลยไปตรงกับโต๊ะงานเลี้ยง
อืม อืม อืม
ครับผมอันนี้เป็นการวิเคราะห์เฉยๆนะครับตามตัวเลขที่ริวรู้มาครับ
ครับ ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีในช่วงวันหยุดยาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีชาวบ้านไปไหว้หลวงปู่คงนั่งพญาต่อยักษ์ หลวงปู่คงนั่งบนพญาต่อยักษ์
ก็คือเป็นตัวต่อแล้วก็หลวงปู่นั่งโอ้ วิที่นี่ดัง
ใช่ที่วัดแคอยู่ที่ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีบรรยากาศเมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่าเทศกาลวันหยุดไงนะครับวันหยุดยาวหลายวันเนี่ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวสุพรรณบุรีและก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยนะครับเนี่ยเดินทางกลับและก็ไปไหว้พระนี่ทำบุญส่งท้ายปีนะครับบางคนก็พาครอบครัวไปนะทั้งครอบครัวเลยไปผูกผ้าสามสีไหว้หลวงปู่คงนั่งบนพญาต่อยักษ์แน่นี่นะครับซึ่งก็มีความเชื่อว่านะครับเนี่ยไปกราบไหว้แบบนี้นะครับก็จะไปขอพรและก็ทุกคนหลายคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จ
ครับ
พี่ริวดูผ้าสีครับ ผ้าสีมัดเลยมัดที่ไหนฮะมัดที่บริเวณหนวดของพญาต่อ
ครับ
เนี่ยรูปปั้นของพญาต่อนะครับแน่นอนฮะเขาบอกว่าเขามีความเชื่อไงมีความเชื่อเรื่องโชคเรื่องลาภที่ว่านี้เงินทองค้าขายเนี่ยก็ร่ำรวยขึ้นนะครับใครได้เดินลอดใต้ท้องพญาต่อนี่
ครับ นี่
นะครับจะมีความเชื่อกันว่าจะช่วยต่อโชคต่อลาภต่อเงินต่อทองให้การงานประสบความสำเร็จมากขึ้นนี่
ครับ
ลอดขาต่อ ลอดปีกต่อลอดตัวต่อลอดท้องต่อนี่แบบนี้นะครับทีนี้อยู่บริเวณด้านหน้าศาลาใหญ่ก็มีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานไว้ก็มีนักท่องเที่ยวก็มีความเชื่อนะครับก็ไปไหว้เพื่อเสริมสิริมงคลงานนี้ไม่มีตัวเลข เป็นไงเงียบเงียบเลย
อ้าว
อ้าว
ทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่มีตัวเลขงานนี้
อ้าว
อ้าว
กริบเลย
เนี่ย ก็เอาเนี่ยเอาประสบการณ์ความเชื่อคนไหว้พระเนี่ยไหว้พญาต่อไหว้ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง ไม่ต้องมีตัวเลขก็ได้
ครับผมนะครับผม
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้เป็นที่ฮือฮามากเลยนะฮะที่จังหวัดนครปฐมนะครับมีนักธุรกิจไอทีนะฮะมาขอพรกับหลวงพ่อสมหวังปรากฏว่าสมหวังจริงๆครับผมนำหัวหมู99หัวนะฮะมาทำการแก้บนนั่นเองนะครับผมนี่สร้างความฮือฮามากๆเลยนะที่วัดกลางบางพระนะครับอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะมีเจ้าภาพจากบริษัท
ค่ะ
GT Cable and Data Solution นะฮะ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 81/203 ถนนอัจฉริยะพัฒนานะฮะอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีได้เดินทางพร้อมครอบครัวแล้วก็พนักงานนะครับมาแก้บนองค์หลวงพ่อสมหวังขนาดสูงกว่า 30 เมตรนะฮะเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับโดยในครั้งนี้นะครับได้นำหัวหมูต้มพะโล้จำนวน 99 หัวพร้อมด้วยพวงมาลัย 99 ดวง 99 พวงนะฮะไข่ต้มอีก 99 ฟองประทัดอีก 5,000 นัดสำหรับการแก้บนในครั้งนี้นะครับสาเหตุที่ต้องมาแก้เพราะว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยประสบความสำเร็จยอดบรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งไว้นะครับผมโดยมีพราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธีใช้เวลากว่า1ชั่วโมงนะครับการแก้บนในครั้งนี้ถึงสำเร็จเสร็จสิ้นจากนั้นพระครูศรีสุตากรนะครับเจ้าอาวาสวัดกลางบางพระได้ประพรมน้ำมนต์เพื่อความสิริมงคลครับ ทางผู้สื่อข่าวนะได้สอบถามกับนายต้อมอายุ 39 ปีนะครับเจ้าของบริษัทได้เผยว่าปีนี้เป็นปีที่ 8 แล้วครับที่ได้มาแก้บนเชื่อว่าหลวงพ่อประทานพรให้ประสบความสำเร็จเรื่อยมาตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทจวบจนถึงทุกวันนี้ครับจนต้องเดินทางมาแก้บนในทุกๆปีเลยสำหรับเลขหางประทัดนะที่จุดในพิธีเบิกฤกษ์เบิกชัยนะครับกับองค์หลวงพ่อสมหวังในครั้งนี้นะฮะถือว่าเป็นฤกษ์ดีในช่วงปีใหม่ด้วยได้เลขนี้ครับ เลขหางประทัดนะฮะ นี่เลขนี้เลยครับ ก็ถือว่าเป็นการมอบโชคให้กับทุกคนแล้วก็จะได้นำไปเสี่ยงโชคด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ